สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ วันนี้เป็นฉบับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผักกาดหอมให้ชื่อว่าไม่มีอะไรลี้ลับกว่าชั้น สิบสี่ หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยผักกาดหอมบอกว่าต้อง ขอย้อนไปอดีตกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ นึกถึงตอนที่พรรคก้าวไกลเนี่ยชนะการเลือกตั้ง แล้วก็ประกาศว่าจะตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับ มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆในขณะนั้น คือคำพูดที่บอกว่าฝ่ายประชาธิปไตยกำลังจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย จำกันได้ใช่ไหมครับคำพูดนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะคิดเหมือนเหมือนกันนะครับ ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยโคตรโง่เลยนะครับไม่ได้ประสีประสาทางการเมืองเลย เห็นขี้มูกเป็นเต้าส่วนและสุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ มันเหมือนหัวล้านได้หวีเหมือนวานอนได้แก้วมีจำนวนสสมากที่สุดแต่ใช้ไม่เป็น คือที่ยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพรรคเพื่อไทยเคยเป็นแบบไหนวันนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละครับ แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยดันมองไม่ออกคิดว่าเป็นแนวร่วมฝ่ายประชาธิปไตยคิดว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน เรื่องพรรคก้าวไกลโง่เนี่ยคือด่าตรงๆเลยนะครับโง่จริงๆโง่จริงๆโง่จริงๆเออแต่เอาละครับโดยส่วนตัวเนี่ย ผมประเมินว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย ช่วงตั้งรัฐบาลปีที่แล้วน่าจะเป็นพรรคการเมืองที่มีประสิทธิภาพทางการเมืองมีไหวพริบมากพอที่จะทำงานใหญ่ได้นะครับ แต่ก็เห็นกันแล้วนี่ครับวันนี้ไปติดลมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ตัวเองเนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เป็นเพราะความจองหองอวดดีเล่นการเมืองตามโซเชียลมากจนเกินไปจนแทบไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเลย เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก ในขณะที่ทักษิณ ซึ่งมีสถานะเป็นนักโทษเด็ดขาดชาย อยู่ระหว่างการพักโทษ แต่กลับเคลื่อนไหวทางการเมือง มีบทบาทเหนือรัฐบาลแต่พรรคฝ่ายค้านเกือบทั้งหมดดูเหนื่อยๆผิดปกติ ราวกับว่ารอเศษเนื้อที่นักโทษเทวดาจะโยนให้ยังไงอย่างนั้นล่ะครับ คนที่แสดงบทบาทฝ่ายค้านอย่างแข็งขันกัดระบอบทักษิณไม่ยอมปล่อยเนี่ยกลับกลายเป็นหมอวรงค์เดชกิจวิกรมทั้งๆที่ไม่ได้เป็นสสนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้เลือกมา ไม่เห็นคุณค่าไม่ให้ราคา แต่แม้ว่าหมอวรงค์จะไม่ได้รับการเลือกตั้งแต่กลับทำหน้าที่ เหมือนกับเป็นฝ่ายค้านนะครับ มันคืออะไรครับ อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องฝ่ายประชาธิปไตยกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันเพื่อคนรักทักษิณเนี่ยจะได้หูตาสว่างกันบ้างนะครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ย ดูๆไปมันก็เหมือนกับเหมือนกับการเมืองกัมพูชาในสมัยก่อนปนกับการเมืองเกาหลีเหนือในปัจจุบันนี้ ประเทศไทยวันนี้มีนายกรัฐมนตรีสองคนเหมือนกับกัมพูชาในสมัยก่อน คนแรกคือเป็นนายกรัฐมนตรีในทางกฎหมายนายเศรษฐาทวีสิน ตัวจริงนะครับ แต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่ครับเป็นเพียงนายกหุ่นเชิดเท่านั้นเอง คนที่สองเนี่ยก็อย่างที่รู้กัน นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่ได้มีอำนาจตามกฎหมายแต่สามารถชี้นิ้วสั่งนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดได้ ขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถอดรูปแบบการตั้งผู้นำมาจากเกาหลีเหนือนะครับคือสืบทอดในทางสายเลือดยังไงล่ะครับ สืบทอดทางสายเลือดสืบสันดานจาก ดี เอ็น เอ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย การเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พยายามจะทำให้ดูประหนึ่งว่าเป็นกระบวนการทางประชาธิปไตย แต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยกรรมการบริหารพรรคทุกคนต้องทำตามคำสั่งจากเจ้าของพรรคตัวจริงเท่านั้นนะครับ และวันนี้เจ้าของพรรคตัวจริงเนี่ยก็แสดงบทบาททางการเมืองโชว์ให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นแล้วว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงกันแน่ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเกิดปรากฏการณ์ที่นายกหุ่นเชิดเนี่ยต้องนำไปขบคิดนะครับว่าจะอยู่ในตำแหน่งอย่างมีศักดิ์ศรีได้ยังไงครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยไปโคราช แล้วก็ไปตอบคำถามกับนักข่าวทั้งเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงราวกับว่ามีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศยังไงอย่างนั้นแหละครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยแนะนำให้นายกเศรษฐาเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ แล้วก็มีการระบุวันด้วยนะครับว่าเป็นวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเพื่อหามาตรการโดบเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน ขณะที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ก็พยายามที่จะรักษารูปมวยบอกว่าคนอื่นก็แนะนำอย่างเช่นอนุทินชาญวีรกุลและยังไงล่ะครับ มันคือการประจานตัวเองนะครับเศรษฐกิจมีปัญหาแต่คนเป็นนายกยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง เท่าที่เห็นเก่งแต่เรื่องการเอาผ้าขาวม้าไปขายต่างประเทศเท่านั้นเอง ทำจนกลายเป็นงานถนัดไปแล้วนะครับส่วนจะขายได้หรือไม่ได้อันนี้ไม่ทราบได้แต่แทบทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยนะครับ โครงการแลนด์บริดจ์ที่เอาไปขายแล้วโฆษณาว่ามีทุนต่างชาติรุมตอมแล้วทำไมวันนี้ถึงเงียบเป็นเป่าสากนะครับ บทบาทของเศรษฐาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงกลายเป็นเพียงแค่เด็กฝึกงานเท่านั้นเอง ผิดกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังขับเคลื่อนโดยนักโทษผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรก็กำลังทำลายรัฐบาลเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน โดยการสร้างเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การปะทะกันทางการเมืองหลังจากนี้ กรณีของสวสี่สิบคนยื่นให้ศาลวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินและพิชิตชื่นบานเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเป็นการยื่นเพราะเป็นหน้าที่ของสวเขา แต่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกลับท้าชนเล่าอ้างว่าเป็นการเมืองลี้ลับ ถ้าจะอ้างว่าลี้ลับเนี่ยนะครับมันคงไม่มีอะไรที่จะลี้ลับมากไปกว่าการที่มีนักโทษเด็ดขาดชาย ชื่อว่าทักษิณชินวัตร ซึ่งไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว แถมยังได้ไปนอนตากแอร์อยู่ห้อง วี วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจแล้วยังสามารถบงการรัฐบาลได้อีกด้วยไม่มีอะไรที่ลี้ลับมากไปกว่านี้อีกแล้วครับ การเมืองวันนี้เนี่ย มันบิดมันเบี้ยว บิดเบี้ยวเสียจนยากที่จะเชื่อได้ว่าเราอยู่ในรัฐบาลประชาธิปไตย มีการสร้างเงื่อนไขที่อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้น และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นความโง่เขลาของพรรคก้าวไกลอีกจนได้ ก็เรื่องที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยไปโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียยังไงล่ะครับ วิโรจน์บอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ต้องพ้นด้วยกลไกของรัฐสภาที่ยึดโยงกับประชาชน ผมไม่เห็นด้วยกับการสถาปนาอำนาจให้กับองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญ ให้มาก้าวล่วงอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการอย่างที่สังคมเนี่ยกำลังคลางแคลงใจกันอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นข้อคิดเห็นของวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับจากพรรคก้าวไกล ผักกาดหอมบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย คิดยังไงครับ กับประโยคที่บอกว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยถามพรรคก้าวไกลคิดยังไงครับกับประโยคนี้ แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับ หลังจากที่มีการตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งแม้แต่สภาทนายความเนี่ยยังยึดตัวทนายของพิชิตเลยนะครับพรรคก้าวไกลทำอะไรบ้างครับ จะใช้กลไกสภาตอนไหนเลยครับ ปากก็บอกว่าต้องยึดโยงกับประชาชนและทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้มันเต็มภาคภูมิสักทีหนึ่งเลยครับไปปล่อยให้หมอวรงค์คนที่ประชาชนเขาไม่ยอมเลือก ให้หมอวรงค์เนี่ยทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลแทบจะโดดเดี่ยวอย่างนี้ไปปล่อยอย่างนั้นได้ยังไงครับพรรคก้าวไกลก็ดีแต่ปากแบบนี้แหละครับรัฐบาลเนี่ยถึงได้บริหารประเทศแบบเหิมเกริม เอาแค่เรื่องข้าวเน่าสิบปี พรรคก้าวไกลยังไม่มีปัญญาไปทำอะไรเลยนะครับ ถนัดแต่หล่อถนัดแต่สวยรำลึกแต่รัฐประหารสิบปีแล้วก็ชี้โบชี้เบ๊ระบอบประยุทธ์ยังอยู่อย่างงู้นอย่างนี้ นี่มันคือความเฮงซวยของนักการเมืองนะครับ ลองคิดในมุมกลับกันแล้วกัน โลกในยุคนี้เนี่ยการปล่อยให้ระบอบเผด็จการยังอยู่ในขณะที่ตัวเองชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่เป็นได้แค่หัวล้านได้หวีที่ถูกเหยียบโดยระบอบทักษิณอย่างเงี้ย จะไม่เรียกว่าโง่และจะเรียกว่าอะไรล่ะครับ จากนี้ไปสิ่งที่นักการเมืองทั้งสภาจะต้องเอาไปขบคิดเนี่ยคือนักการเมืองแทบจะไม่เปลี่ยนตัวเองเลยแต่คณะรัฐประหารเนี่ยเขารู้จักปรับตัวนะครับ รัฐบาลประยุทธ์บริหารประเทศมานานร่วมทศวรรษ บริหารได้ยังไงครับในขณะที่นักการเมืองเนี่ยได้แต่ชี้หน้าด่าว่าเป็นเผด็จการสืบทอดอำนาจอย่างงู้นอย่างนี้เอาไปคิดสิครับเอาไปคิดหน่อยถ้าคิดออกเนี่ยรัฐประหารไม่มีทางเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับ